Blockapolypse นะครับ วันนี้ผมจะมา ผมจะมาขับรถถัง ขับรถถังไปยิงซอมบี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เอ๊ะทำไมมันกระตุกกระตุกวะเนี่ย ไอเกมเนี้ยมันใช้แรมค่อนข้างสูงอะครับ เดี๋ยวผมจะยิงปืนใส่ซอมบี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เนี่ยครับผมยิงซอมบี้ตายนะครับ ไอ้รถถังในเกมเนี้ย ผมสามารถยิงปืนได้ยี่สิบนัดนะครับ ถ้าอย่างรถถังลูกกระสุนผมหมดใช่ไหมลูกกระสุนปืนผมหมด ผมสามารถซื้อลูกกระสุนปืนใหม่ได้ครับ แล้วผมก็มายิงซอมบี้ใหม่ได้เรื่อยๆครับ ถ้าถ้าเงินผมยังมีอยู่อ่ะผมก็ซื้อลูกกระสุนปืนรถถังได้เรื่อยๆนะครับ คือซื้อได้ครั้งละยี่สิบนัดนะครับ อันนี้มันเป็นซอมบี้ระเบิดฆ่าตัวตายครับ ผมว่าขับรถถังชนมานะครับทุกคนไอ้รถถังในเกมเนี้ยมันหัน มันหันไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ หันปืนไม่ได้ครับ ถ้ารถถังในเกมเนี้ยมันหันปืนได้ มันจะเป็นอะไรอะไรที่ดีมากเลยครับ อันนี้มันยิงได้แต่ด้านหน้าอย่างเดียวครับ ไอ้ไอ้เกี่ยวกับปืนนะครับ ตอนนี้ลูกกระสุนปืนรถถังผมเหลืออยู่สิบเอ็ดนัดนะครับทุกคนตอนนี้ผมมาขับรถขับรถถังยิงซอมบี้ไปด้วย แล้วก็ชนซอมบี้ไปด้วยครับทุกคน แบตเตอรี่ผมเหลือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เนี่ยครับผมใช้ปืนรถถังยิงซอมบี้ก็ ตายไปสองตัวแล้วครับทุกคน ตายไปสองหรือสามตัวไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ผมเหลือลูกกระสุนอยู่ห้านัดแล้วครับ ผมยิงซอมบี้ตายซอมบี้มันก็จะ drop เหรียญให้ผมอะครับ หรือถ้าผมฆ่าซอมบี้ตายอะซอมบี้บางตัวมันก็จะมันก็จะ drop ยา drop ลูกกระสุนปืน drop ปืน drop ระเบิด มาให้ผมใช้อะไรแบบเนี้ยครับทุกคน อุ้ยรถตำรวจมาครับ รถตำรวจมาเดี๋ยวผมยิงรถตำรวจกันนะครับทุกคน เนี่ยครับผมยิงรถตำรวจตายแล้วก็ยิงตำรวจตายไปเลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็ ขับรถถังแล้วก็ยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆในในเมืองซอมบี้นะครับ อุ้ยตำรวจมาอีกแล้วครับทุกคน <laughs> อ้าว มันมันเป็นรถตำรวจคันเมื่อกี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะยิงรถคันนี้ให้ให้มันระเบิดเลยนะครับทุกคน โลกระสุนปืนผมหมดครับเดี๋ยวผมซื้อก่อนนะ อ่าแล้วมันซื้อลูกกระสุนปืนยังไงวะเนี่ย เอาละครับผมซื้อลูกกระสุนปืนรถถังแล้ว เนี่ยครับผมยิง ผมยิงรถตำรวจแบบว่าไฟไหม้แล้วครับ นะครับรถตำรวจเขาระเบิดไป เอาละครับเดี๋ยวผมจะยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ เนี่ยครับซอมบี้ผมยิงซอมบี้ตายมันก็ drop ของให้ผมอะครับ เอารถถังน้ำมันผมหมดครับ <laughs> รถถังน้ำมันหมดแล้วผมก็เดี๋ยวผมจะไปอ้าวแล้วผมก็ไปปั๊มแก๊สไม่ได้ด้วย ผมไปปั๊มน้ำมันไม่ได้เลยครับทุกคน ไอ้เมื่อกี้ผมจะกดแบบว่าเติมน้ำมันหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ผมเติมไม่ได้ครับ ไอแอปบันทึกหน้าจอมันมันมีปัญหาครับ เวลาผมอัดหน้าจอผมเวลาผมเล่นเกมมาแล้วผมอัดหน้าจอเกมเนี้ยทีไรอ่ะ ผมบันทึก วิดีโอทีไรคือแบบ มันกดไม่ได้ครับ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร เนี่ยครับทุกคน เวลาผมบันทึก เวลาผมบันทึก วิดีโอหน้าจอไปด้วยมันแล้วผมจะกดไอเพย์เอ้ยผมจะกดไอ เสียหนึ่งร้อยเหรียญมันมันกดไม่ได้ครับ ผมจะเติมน้ำมันรถถังมันก็เติมไม่ได้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งเอาแล้วกันนะครับ อุ้ยซอมบี้มาครับ ซอมบี้มันมาหาผมแล้ว เนี่ยครับ ผมใช้ปืนฉีดน้ำกระสุนปืนสารพิษยิงใส่ซอมบี้ รถซอมบี้มันก็ระเบิดเลยครับ แล้วแล้วก็ซอมบี้มันก็ตายไปด้วย แล้วมันก็ drop เหรียญทองให้ผมนะครับ เนี่ยครับ ผมยิงปืนฉีดน้ำ ไอ้ที่มันเป็น สารพิษ ผมยิงใส่ซอมบี้ คือผมยิงกระสุนปืนครั้งเดียวอะคือซอมบี้ตายเลยครับ คือซอมบี้พวกนี้มันแพ้ กระสุนปืนฉีดน้ำที่ที่มันเป็นสารพิษนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ปืนนี้ไปยิงซอมบี้ให้ให้ทุกคนได้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ผมใช้ปืนฉีดน้ำที่มันเป็นสารพิษยิงใส่ซอมบี้ในครั้งเดียวซอมบี้ก็ตายอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ อันนี้สุสานครับ ผมวิ่งมายังสุสาน เดี๋ยวผมหลบซอมบี้กันนะครับ เข้ามาสิ เจ้าซอมบี้ ฉันอยู่ในนี้ เฮ้ย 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 โอ้โห แม่งกระโดดหลบไม่ทันครับ <laughs> ไอ้ซอมบี้มันกวนตีนนะครับทุกคน ผมจะกดกระโดดหลบระเบิดแล้วมันหลบไม่ทันไง กำลังจะเล่น ซ่อนแอบเล่นจ้าเอกกับซอมบี้แล้วแม่งปาระเบิดมาผมไปไม่เป็นเลย อุ๊ย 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 มันปามาอีกแล้วครับทุกคน ไอ้ซอมบี้ตัวนี้เริ่มกวนตีนแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ปืนฉีดน้ำที่มันเป็นสารพิษยิงใส่ซอมบี้ตัวนี้นะครับ แก แกบังอาจมาก <laughs> แกปาระเบิดมาหาฉันทำไมเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ โดนฉันยิงตายเลยเป็นไง บังอาจปาระเบิดมาหาฉัน นะครับทุกคน ซอมบี้มันก็ตายไปสองตัวแล้วครับ ซอมบี้ที่ที่มันอยู่ในสุสานนะ มันก็มีเยอะอยู่นะครับ มันก็กระจายกระจายไปอยู่ตามจุดต่างๆในสุสานนะครับ เกี่ยวกับซอมบี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น เล่นแบบว่า เล่นจ้าเอ๋กับซอมบี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลงไปในหลุมนะ เข้ามาสิ เจ้าซอมบี้ ฉันอยู่ในนี้ แกมาหาฉันตรงนี้นี่ มองเห็นฉันหรือเปล่าเจ้าซอมบี้ อาจารย์เอ๋ตัวเอง ฉันกระโดดขึ้นมาข้างบนแล้วนะจ๊ะ ตามมาฆ่าฉันสิ นี่ไงซอมบี้ฉันอยู่ทางนี้ แกแกมาหาฉันสิ แกอยากฆ่าฉันไม่ใช่เหรอ แกก็วิ่งมาหาฉันนี่ <laughs> เดี๋ยวจะเล่นแบบเล่นไปแบบว่าทำเสียงอาจารย์แดงนะครับ นี่ซอมบี้ ฉันแอบอยู่ตรงนี้ <laughs> เห็นฉันหรือเปล่า <laughs> กำลังจะบอกว่าอาจารย์เอ๋ตัวเองเลย <laughs> ซอมบี้แม่งก็ทุบผมเอาทุบผมเอาเลย อาจารย์เอ๋ตัวเอง ฉันอยู่ตรงนี้ <laughs> เจ้าซอมบี้นี่มาหาฉันตรงนี้นี่ ถ้าอยากฆ่าฉันนักหนาเนี่ยก็ตามมาฆ่าฉันตรงนี้ได้เลย ทำไมแกนี่เดินช้ามากเลยเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะถึงฉันสักทีเนี่ย ฉันรอให้แกฆ่าฉันอยู่เนี่ย ถ้าแกไม่ฆ่าฉัน ฉันจะฆ่าแกแทนแล้วกันนะ เอาละ ฉันจะใช้ปืนฉีดน้ำที่มันเป็นสารพิษยิงฉีดยิงใส่แกนะ แกเตรียมตัวตายไปได้เลย นี่แน่ นี่แน่ เป็นไงบ้างล่ะ โดนปืนฉีดน้ำที่ใส่สารพิษเข้าไป แกเลยตายไปเลย เอาละครับ คลิปนี้ผมก็มาเล่นเกม Blockapolypse ให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่แวะผ่านเข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมใหม่ ผมก็ฝากกดติดตามและกดไลค์ในช่อง YouTube ของผมให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็มาเล่นเกมนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ถ้ายังไงคุณผู้ชมก็เอาไว้รอชมคลิปวิดีโอของผมได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ผมลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ